จากไปแล้วไปลับไม่กลับคืน หลับไม่ตื่นฟื้นฝันมาสั่นโลก ทั้งสุขเศร้าดาวดิ้นสิ้นแล้วโศก อุปโลกสุดท้ายปลายเวรกรรม ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉัน นางสาวอุทัยนาจรูน มีศักดิ์เป็นหลานของผู้วายชน ได้รับฉันทานุมัติจากลูกหลานและญาติพี่น้อง ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติและเป็นอนุสรณ์ เพื่อรำลึกถึงคุณแม่สำราญศรีหาวงศ์เป็นวาระสุดท้าย ดังนี้ คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ เป็นบุตรของคุณพ่อสายศรีหาวงศ์และคุณแม่กองแพงศรีหาวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่สอง ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องร่วมบิดามารดา รวมหกคนได้แก่ หนึ่ง คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ ผู้วายชน สอง คุณแม่สมภารสระอุบล ยังมีชีวิตอยู่ สาม นายวุฒิพงศ์ศรีหาวงศ์ ยังมีชีวิตอยู่ สี่ นางไพจิตรศรีหาวงศ์ ยังมีชีวิตอยู่ ห้า นายไพรวันศรีหาวงศ์ ยังมีชีวิตอยู่ หก นายพงษ์พันธ์ศรีหาวงศ์ ยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านหลุมข้าว ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี หลังจากเรียนจบ ก็ได้ช่วยคุณพ่อ คุณแม่ ทำไร่ทำนา รวมถึงช่วยเลี้ยงดูน้องๆในครอบครัว ด้วยความรักและเอาใจใส่ ในด้านครอบครัว คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ได้สมรสกับคุณพ่อบุญลือเบ้าประทุม มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนดังนี้ หนึ่ง นางกัลยาเบ้าประทุม สอง นายกันหาเบ้าประทุม คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์เป็นแบบอย่างที่ดีในการอบรมเลี้ยงดูบุตรธิดา ให้เป็นผู้มีความประพฤติดี มีคุณธรรม ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีด้านความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ มีอุปนิสัยเป็นคนอารมณ์ดี เป็นที่เคารพของลูกหลาน เป็นที่รักใคร่ของญาติมิตร ทั้งใกล้และไกล มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้องและบุคคลทั่วไป อย่างหาผู้เสมอเหมือนได้ยาก คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์เป็นบุคคลตัวอย่างในด้านการเป็นพุทธศาสนิกชน นอกจากจะปฏิบัติตนในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านยังมีจิตอันเป็นกุศล ในการทำนุบำรุงศาสนา ด้วยการร่วมทำบุญกับวัดต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ เป็นที่ประจักษ์ดีแก่ทุกฝ่ายเสมอมา กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต การจากไปของคุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ในครั้งนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่ทันได้เตรียมใจ เพราะคุณแม่สำราญท่านยังคงแข็งแรง ดำเนินชีวิตปกติเช่นเช่นทุกวัน ในตอนเช้า ท่านก็ยังไปวัด พูดคุย หัวเราะ สนุกสนาน กับเพื่อนๆทุกคน ตอนเย็น ท่านก็ยังคงรับประทานอาหาร ร่วมกับครอบครัว ญาติพี่น้อง อย่างมีความสุข และยังโทรหาลูกๆ สอบถามสารทุกข์สุขดิบเช่นทุกวัน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ได้ล้มป่วยลงกระทันหัน ญาติพี่น้องได้รีบนำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบ้านผือ คณะแพทย์ได้พยายามทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของคุณแม่สำราญเอาไว้ได้ คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ ท่านได้จากไปอย่างสงบ ด้วยโรคหัวใจขาดเลือด เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา ของวันเดียวกัน รวมสิริอายุได้ หกสิบห้า ปี การจากไปของคุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ในครั้งนี้ สร้างความโศกเสียใจแก่ สามี ลูกหลาน และญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง โอว่าอนิจจาสังขารเอ๋ย มาลงเอยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นี่ละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราดขาดลมดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกๆสิ่งนอนนิ่งเลย ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน อกุศลกรรมใด ที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม กรรมนั้นแก่คุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ด้วยเถิด กุศลกรรมใด ที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณแม่สำราญศรีหาวงศ์ ได้ทำไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผล ดลบันดาล ส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ศรีหาวงศ์ ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด ค่ะ ในลำดับต่อไป จะเป็นคำกล่าวอนุสรณ์เพื่อไว้อาลัยแด่คุณแม่ สำราญศรีหาวงศ์ซึ่งได้รับเกียรติจาก คุณกัลยาเบ้าปทุมซึ่งเป็นบุตรธิดาขอกราบเรียนเชิญค่ะ